ครับสวัสดี มาด้วย
สวัสดีครับคุณไอ้ตุกลางมันจะขึ้นแบบนี้
โซลูชั่นในเกมของ Minecraft
นี่คุณมึงเล่นแบบอะไรแบบนี้
ฮะ
อ๋อนี่จำได้ด้านจิตตุ้งเอ๊ะ
ไม่ใช่นี่เล่นกับเพื่อน
กูรู้ว่ามึงทำ
เฮ้ยวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนนะอยู่โรงเรียนอัดโรงเรียนนะแต่โรงเรียน
สื่อต่อมา
โอ้อันโรงเรียนเลยแล้วเพื่อน
อัดโรงเรียนเลยครับไอ้
ไม่ตอนนี้มึง
โส
อันโรงเรียนมันไม่ดีนะ
เริ่มอัดยังอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวกูเจอแม่
เรื่องอะไร
เฮ้ยอย่าเล่นกับยาตา
เข้าใจไหม
โอ้ไม่ดีนะ
วันนี้ผมจะไม่เล่น Capture the Flag ตุ้มก็แม่ง
ไม่
แหมเต็ม
โอ้เพื่อนมันเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
แม่งมันกินเยอะ
ต้องเล่นอันอื่นดิเพื่อน
เล่นไหมครับมาคอยสั้นหนึ่งดีกว่ามา
เอาเลยเพื่อน
EP 3ต่อเลย
คุยดูหน่อย
ไม่ EP 3เฮ้ยอย่าเล่นอย่าพูดคำหยาบดิเฮ้ย
โอ้ยอีกแล้ว
ไก่ทำอะไรมันโกตึงมันหมู
EP 3 ต่อเลยนะ
เอาละครับ
อันนี้มันหมูอย่าง
โอเค EP 3ต่อเลยดีกว่า
ดูดิเพื่อน
ยังไม่อย่างแรง
เพื่อนผมนี่ไอ้ยามึงเล่นมือวะ
เออแล้วเลย
โอเคอะ
ตอนนี้เพื่อนผม
เราต้องขุดดินก่อนเอ้ยขุดดินพี่
ตอนนี้ เพื่อน
จากตอนที่แล้วกูเกือบโดนแมงมุมฆ่ากูตายครับโอเค
มึงเอากันน้ำมากินมันว่าง
โอ้โห โอ้โหกูเจอหินแล้วนะครับ
จากตอนที่แล้ว
โอ้โหเจอเหล็ก
ผมเกือบโดน แมงมุมกัดตายนะโอเคป่ะโอเคครับอย่าพูดถึงมันเลย
เดี๋ยวว่าครั้งนี้มันจะเจอซอมบี้ไหมครับ
อย่าพูดถึงความจำ ลึกแล้วผมจะรู้อนาคตแหละถามผม
โอ้ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมจะลงแล้วนะ
โอ้โหผมเจอทางเข้าครับ
แต่ถ้ามีซอมบี้แบบนี้มันก็ชิบแปงเลยนะโอเค
โอ้โหฟักทองยัง
เฮ้ย โอเคครับทอช9ปักมาตักเลยโอเค
จะแม่เอ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ
โอ้ผมลืมอีกแล้วครับ
เฮ้ยโอ้มันมาเป็นกระยองเลย อย่าดิดุชได้นะเจม
โอ้เพื่อนผมกำลังตอนนี้กำลังสู้กับพวกแมงมุมครับ
กูเกือบตายนะครับผมเกือบตายนะครับ
เพื่อนผมกำลังไปทอดอยู่ครับ
ปัก
ทอดอยู่มากเลย
ตัวนี้เกือบตายนะตัวนี้เกือบตาย
โอ้ตอนนี้ครูกำลังจะมาแล้วครับ
ปัก
ผมกำลังเงียบอยู่เลยครับ
คัปปี้มานะครับปี้มา
โอเค
แต่เดี๋ยวคัปปี้จะมานะครับ
โอ้โห
มันมีสี่แยกไฟแดงหรือห้าแยกไฟดอง
โอ้โห
โอ้
โอ้หลุมลึกโอ้โหใคร
กูบอกเลยตัวเดียว 1,000 กิโลกรัม
1,000 กิโลกรัมตายโหงเลยโดนลงไป
ตัวเดียวลงไปปุ๊บ 1,000 กิโลกรัมตันเลย
เอาเลยครับผมจะลงไปให้ดูครับท่านผู้ชม
โอเคผมจะลงไปต่อเฮ้ย
ท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมครับมา
Zombie
อีกแล้วครับมาไม่ทันขัดคำครับ
in your head zombie
มาไม่ทันกับการผมวีก้ามันนั่น
ชอ ฮัลโหลเด้เฮ้ย
ไอ้
แม่งเฮ้ยกลางข้าว
ทางเข้าครับอย่าไปกลัวมัน
กูเล็กๆไอ้ค้างคาวบ้าเอ้ย
เราจะไป จริงด้วย
อุ้ยลาแว
โอ้โหเราอะ
เคยเล่น
ตอนนี้กูกำลังหาเหล็กอยู่ครับ
เอาบอมอะไร
มันจะเจอทองไหมเนี่ย ตอนนี้
เฮ้ย
โอ้โหเจออะไรวะ ตอนนี้พี่แป้งอัดคลิปครับ
อะไร
ตอนนี้ครับพี่แป้งอัดคลิปวันนี้จะมีเรื่องราวมาบอกเกี่ยวกับไหมครับ
มีหลายคนนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับพี่น้อง
โอ้เจอฐานอีกแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกก่อนเสียงผมคือเสียงนี้นะแต่เสียงอีกเสียงหนึ่งเสียงของไอ้ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไอ้ศักดิ์สิทธิ์ปวดตีได้ศักดิ์สิทธิ์ปวดตีน อ๋อครับมีซุปเปอร์แบล็กมีซุปเปอร์แฟต
แล้วไอ้แป้งเอามากินในห้อง แต่ว่าตอนนี้มิเตอร์กำลังเล่นอยู่ครับ
มีแต่คุณ
มิเตอร์คุณครับไม่ใช่มิเตอร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
มิสเตอร์ศักดิ์สิทธิ์กวนตีนนะ
มิเตอร์ศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกทางครับ
มิสเตอร์ นี่ครับเสียงเมื่อกี้นั่นแหละเสียงศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้
โดนมิสเตอร์จิตหล่อมากผมกลัวนะฮะมิสเตอร์ศักดิ์สิทธิ์
นี่ตอนนี้ครูกำลังจะมาแล้วครับผมกำลังอัดคลิปอย่างเร็วเลย
อ้ามบุคำจ้าคุณตอบจริง
ถ้าพูดคำหยาบนะนี่คือคลิปแบบไม่มีคำหยาบ
ครับตอนนี้ผมครับ
โอ้ ตอนนี้ครับอะไรดีวะ
กำลังจะครับของเลยนะครับนี่ไม่ถุงกำลังครับของครับ
เหี้ยขวัญ
ตอนนี้กำลังไปหาสมบัติครับในถ้ำที่มืดมิดมาก
โอ้สุดๆฉันไม่อยู่เลย
เยี่ยมครับนี่เจอ
อ่านมันเยอะไปเฮียโอ๊ย
คือ ผมพัก11ครึ่งเรียน12ครึ่งต่อคือตอนนี้ประมาณ 11:50 น.
โอ้ดูนาคาด้วยครับเล่นไหมครับเป็นไรไม่ดูนาคา
โอเคเอ้ยอย่าพูดคำหยาบดิ โอ้เดี๋ยวประมาณตี11 11 11 11เท่าไหร่วะ11 11 11เอาประมาณตี11:50 57ประมาณนั้น
11:50ครับตะเวน
เพราะถ้าผมอัดคลิปเกิน15นาทีมันจะลงใน YouTube ไม่ได้ก็คือประมาณ50 56ประมาณผมจะหยุดแล้วโอเค
มาจะมา
โอเคครับผมจะพยายามหาทองให้คุณดู
ผมจะพยายามเล่นแบบเร่งรีบนะติด high speed อินเทอร์เน็ต
ตอนนี้ทางออกผมยังไม่รู้
อะไรผมไม่มัน
อะไรอ่ะ
ผม
เฮ้ย เดี๋ยวไม่นานผมจะมี
เอาแล้วพูดอะไรก็ได้คุณบอก
ไม่นานครับเดี๋ยว
อ๋อแต่มึงคุยกับมึงกับกูนะ
สาวๆเมนครับเดี๋ยวมิสเตอร์กุลตกใจครับ
กูคุยอะไร
ไม่ต้องถามนะผมจุดฐานมากก็ขุดไปอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกทรัพยากรมันจะน้อย
ใช่เลยครับ
พูดมาก
ตอนนี้ครับ
หาทานอยู่นะครับ
โอ้ชิตไปทางอื่นเลย
เห็นมึงยังพูดได้
ไปทางนี้เอาไป กันอย่าลบกันอย่าลบกัน
พูดกี่ครั้งแล้ว
อย่าพูดกี่ครั้งแล้วอย่าลบกัน
แล้ว
โอ้ชิต
ควรจับนั่นว่าพูดอะไรก็ได้ โอ้ยทำไมเต็มกูมาเลย
มันน้ำ
เดี๋ยวเราก็ไปนู่นนะไปทำเรื่องเด่น
กูดานชิดชิดพูดมาก
เจอเหล็กอีกแล้ว
โจเหล็กนะครับเรียกอะไรทาน
เอาทานนะ
เดี๋ยวทานนะครับณตอนนี้นะครับพี่น้อง
คนที่ไม่เล่นนี่อายดู
เรื่องทานครับทำไมเสียงไม่ได้เสียง
แล้วไม่เจอบ้องกัญชานะครับ
เฮ้ยบองกัญชาอะไร ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง อย่า
ตอนนี้ผมกำลัง
เล่นอย่างเท่มากครับ
โอ้ไม่คิดแตกครับ
นี่แต่ เรียบร้อย
แปดนะครับผม
โอ้โหเป็นไอ้กากจัง
ไม่ค่อยกากเท่าไหร่แต่พอยังใช้ได้นะครับผม
ไม่ต้องถามทำไมเสียงเยอะจังว่าเพื่อนผมเต็มห้องแล้วบอกเลย
โอ้
บอกเลยครับ
ย
บอกเลยครับเป็น100คนได้แล้วตอนนี้มุงดูกันแล้วครับ
มึงจะพูดขึ้นมาทำไม ร้อยกว่าปั๊บปี้มึงเหรอ
โอ้โหชกกันเลยครับ
45 คนนะ
โอเคโอเคก็ยังโอเค52แล้วใกล้จบคลิปแล้วโอเค
ใกล้จบชีวิตแล้วนะครับ
ใกล้กำลังจะจบชุดแล้วครับ
ระวังลาวานะครับจะตายโดยไม่รู้ตัวนะครับ
มิสเตอร์คุณกำลังจะอัดคลิปใหม่อย่า
ไม่ต้องถามทำไมผมเก็บเราไว้ผมจะทำสั่ง
ลืมมาดูครับมิสเตอร์คุณกำลังจะอัดคลิปใหม่ต้องเลย
มาดูกันนะฮะว่าไอ้วามันกวนตีนขนาดไหน
คำสั่งอะไรไหม
โอ้โหต้องดูนากาด้วย